อ้าวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าจบภารกิจนะครับจัดส่งด่วนๆนะครับวันเดียวถึงนะครับพร้อมกับติดตั้งแล้วก็สอนใช้นะครับถึงหน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็นสาธิตในการใช้งานนะครับของหัวกระแทกคอนกรีตนะครับแล้วก็วิธีการเติมไนโตรเจนนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับอาจจะเป็นรูปแบบการถอดการประกอบต่างๆนะครับพอลูกค้านะครับคือซื้อรถมาใหม่นะครับเป็นคูโบต้ายูห้านะครับความรู้ประสบการณ์นะครับในส่วนตรงนี้ก็อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจากคลิปนี้ก็ยิ่งดีครับ แล้วก็นะครับคือสำหรับรายการนี้นะครับที่ผมมาติดตั้งนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของหัวกระแทกนะครับคอนกรีตเบอร์หกแปดศูนย์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะแนะนำนะครับสำหรับใส่รถพวกไซส์สี่ตันขึ้นไปนะครับจนไปถึงไซส์หกตันก็ยังใส่ได้นะครับแต่สำหรับลูกค้าเองนะครับเป็นยูห้าซึ่งแน่นอนนะครับเป็นไซส์ขนาด ห้าจุดห้า ตันนะครับก็ยิ่งเหมาะสมเลยนะครับเพราะทางร้านเรานะครับจะมีตั้งแต่หัวเล็กๆนะครับจนไปถึงหัวใหญ่ๆนะครับมีหัวเบอร์เล็กสุดก็เป็นสี่ สี่ห้าศูนย์ก็จะเป็นสเปคเดียวกับพวกอ่าพวก ยู สิบห้า นะครับเป็นขนาดเล็กเลยขนาดสามตันเนี่ยก็จะเป็นอ่าห้าสามศูนย์นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์หกร้อยนะครับหกร้อยก็เหมาะสำหรับพวกอ่าใกล้ๆเคียงกับสี่ตันก็เป็นพวก สามจุดห้า ตัน สามจุดแปด ตันนะครับอ่าหรือสามตันก็ใส่ได้นะครับแล้วก็จะมีหัวใหญ่ๆเลยนะครับเบอร์พันเบอร์พันสี่พวกนั้นก็เป็นพวกร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบนะครับหรือเป็นพวก พี ซี สองร้อยถ้าเป็นแคทก็เป็นพวกสามสองศูนย์อะไรอย่างนั้นนะครับ อ่าเรามีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อทางเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไหล่ครบวงจรแมคโครนะครับครบวงจรนะครับส่วนอะไหล่ของเรานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของพวกสว่านเจาะดินหัวแยกคอนกรีตนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับหัวคีบไม้อุปกรณ์โซ่ช่วงลงช่วงล่างนะครับเรามีจำหน่ายครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ลูกสูบแหวนปลอกสูบนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับต่างๆตัวดงตัวเดินเราก็มีจำหน่ายนะครับถ้าใครสนใจนะครับฝากไว้นะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์